มาเบิ่งวิธีเอาเพิงตอนสวยน้ากันเนาะเป็นจังไดนั้นมาเบิ่งน้ากันมันเสียเอาสําเด็จบ่รเริ่มเนาะวิธีเอาเนาะจะสัเด็จหรือว่าสําเด็จเรเาจะมาเบิ่งน้ากันอันนี้ว่าเอาเพิงตอนวินและตอนสวยเพื่อทดลองมัมันจะได้ครับผลบรถือมันจะถือมัน ตรวจบ่หนอรีบ่ตอดตอนท้ายจัยงมาเบ่งเหมือนกันเลยมันจีได้หลายหรือน้อยนะอเอาเกี่ยวมาเพิองหนออุปก,กรณ์นี่นะอุปก,กรณ์เกียมมเ่ยวมะเพิองหางเพิองอยู่นั่นนะ่ะมาพัวพ้อมพร้อมเราทีมงานแต่ว่าทีมงานนี่มัดทีมงานนี่เขาย่านแหงเขาหนีมัด ปาแต่มือปราบอยู่เนาะทีมงานไปมัดทีงานเอาเริ่มกันนี่อุปกรณ์เกียรเมาสนี่อุปกรณ์อูดมันเนาะ เอาเข้าไปกอนเอาก่อน้อยเริ่ามดาูดขวนเข้าไปอูดแล้วเนาะจะใช้ขวนอูดให้ตามันมืน่ไดเ ทางมันเกียงมันเห็นดีกันเนาะมันจะแขนอยู่ง่าไม้น้อยดนาะขอเริ่มเบรนทำกันวิธีเอาเพิ่งต้นสวยที่บดเอทไเครื่องกันอย่างเลยมีเดซไซควรนไฟอย่างเดียวควรนไฟเพื่อเฮ็ดให้มันอูดให้แม่มันหนีออกจากทาง มันจะบดสู้ควันไฟได้เนาะเอาเพิ่งมันจูบวันหินควันไฟแล้วมันจะหนีมันจะแสบตาของมันเนาะอลไมันจะเบิ่งเฮาโบหินมันบวสามารถตอดเท่าใดเนาะควันไฟเป็นสิ่งสำคัญที่การเอาเพิ่งมันบวชทำมีควันหลายตอนนี้เฮาติดป่าควันกอนเนาะควันไอควันมีลายเขาจึงลนได้ เบิ่งนกันบรรดาท่านบรรดาหายบรรดาท่านบรรดา,า,ดา,าสหายเนาะเอา,าเลยเ,เริ่มเล่นกันเลยมันเคียมเคียมนะโอ้แต่ว่าควรบัวมีหลายไปเลยขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบ่งคลิปของเฮาเนอ สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อทุกคนให้หูให้เห็นแบบกลมเสียวนะในช่องแดงปันคมโมคูของข้าพเจ้านะข้าพเจ้าจะมีช่องว่าแดงปันขโมูจะซอกหาสิ่งที่มีสาะะมี ผมหู้ให้เก่ทุกคนมาฟรีเทปรับท่านได้เบึงได้ชมแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครให้พรพเจ้าดนเนอะเพื่อเป็นกำลังใจและให้หลายคนที่ได้รับได้ชม ในคลิปของพระเจ้าเบียงปันวามโหองปัญญาสาวบานเราเริมเหยืยวแม่มันออกมาต็นนี้บอนไฟลนเหยืยวแม่มันจะออกมาหลายๆแต่โบเป็นอย่างนอกแม่มันจะบินบูน่แล้วบินทั่วไปมันจะโบมาเฮ็ดอย่างเขา ในความเสียงขวนเสียวนี่มันจะบินอยู่พอมในตัวเราพอมลายสุดเลยแต่ผมมีอยังยยานกลัวเลยเนาะยู่น้อยแล้วก็ไม่เทอาเขียนอยู่ รอธาเบ่งเป็นเองเนาะถ้าตัดไม้ลงมันตามกลุยเทิงก่อนอย่า,าทีปาดเอาให้เบิงอาที่เป็นไนดยย้ทีได้กว่าแล้วเบิงทางบ้านนี้กว่าหงไงอย่ะไปบ้าน้ำหัวบัลลายบ้านได้เบิง ไปาเรมกัน,ใ,นกให้จบเนะที่ลาไซมันลีวนะ่สาสำเร็จเนะทดลอนะฮะทดลั้นเนะเริ่มเข้าไปแล้วนะที่ได้ว่าเต็มทางนี้นาะมัน,นีนะ จะได้ใช้ไขควนอุนไว้แม่มันยังเข้ามาลายอยู่ใช้ขควงล้วนมาจังจะปลาได้เนาะมาเบ่งมันส้นมน้ำกัน เาปัดแม่มัเอากันเนาะไอสิปาดเอาเนาะอู้ถ้าปัดแม่เอาเออกกันควรลนเอาเริ่มปาดเลาบวนนนะันี้เนาะมาเบิ่งวิธีปาดเอานะ 别打了吗？喏。Okay, โอ้แม่มันยังลายอยู่แม่มันไตเข้ามากินน้ำหวานน่ะปัดแม่รเราไปไหม,มหัวมันได้อยู่ประมาณริบตายสองริบนึ่งน,น้ำเพริ่งเอาื้นวันน้ำเพริ่งเดียนห้าะ โอ้ยตัดเล่นแล้วอือได้ y เชียมหอยเนาะปลาดา้ำถึงพอได้กินคือว่าสันเร็จเชี่ยมหอยเนาะใช่เนาะทีมงานมาห้าปีมาแล้วทีมงานเนี่ยปพอดไทยได้เมื่อไรบทเรียมันตอดบันครบเนาะขอใจทุกท่านที่เข้ามาส่ที่นีเนาะ อไว้ทุกท่านจงมีสุขภาพ